ครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันหนุนใจสั้นๆกับพี่น้องถึง3สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเรา3สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของเราพี่น้องคิดว่า3สิ่งนี้คืออะไรที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของท่าน พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากชีวิตของท่าน หลายครั้งเนี่ยพี่น้องอยากให้พระเจ้ารู้ความต้องการนะครับในชีวิตของท่านว่าท่านต้องการเงินท่านต้องการทองพี่น้องอยากให้พระเจ้ารู้นะครับก็อธิษฐานทูลขอก็บอกต่อพระเจ้าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงรู้ถึงสิ่งที่ท่านปรารถนาก่อนที่เราจะพูดออกมาอีก แต่การที่พระเจ้าให้เราพูดต่อพระองค์ฟังดีๆการที่พระเจ้าให้เราพูดและทูลขอต่อพระองค์เพื่อสำแดงความเชื่อในตัวของเราว่าพระเจ้ามีจริงมีฤทธิ์อำนาจให้เราได้เราจึงพูดขอด้วยความเชื่อ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้ารู้ก่อนที่เราจะขออีกถึงความต้องการพระองค์ทรงรู้ว่ามนุษย์ต้องการอะไรเพราะพระองค์ทรงสร้างเรา แต่การที่พระองค์ให้ขอเพราะว่าพระองค์ต้องการให้เราสำแดงความเชื่อ สำแดงทำไมครับความต้องการออกมาที่ทูลขอต่อพระองค์ที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์ให้เราได้เราจึงมาขอต่อพระองค์ แต่พี่น้องเคยรู้บ้างไหมว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากชีวิตของท่าน วันนี้ผมมาบอกพี่น้องครับ3สิ่งที่สำคัญถ้าพี่น้องรู้พี่น้องเข้าใจและพี่น้องลงมือทำ พี่น้องจะได้หัวใจของพระเจ้า พี่น้องจะได้หัวใจของพระเจ้า3สิ่งนี้ได้แก่อะไรบ้างถ้าพี่น้องอยากเป็นคนที่ได้หัวใจของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้ารักเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปราน พี่น้องอย่าเป็นคนขี้ขออย่างเดียว แต่เป็นคนที่เรียนรู้จักหัวใจของพระเจ้า3สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของท่าน 1. การเชื่อฟัง จดไว้ครับการเชื่อฟัง 2. การให้เกียรติพระเจ้า จดไว้ครับการให้เกียรติพระเจ้า 3. ความรักที่แสดงออกเป็นการเสียสละ การเสียสละความรัก3สิ่งนี้ 1. ทบทวนนะครับ3สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของท่าน 1. การเชื่อฟัง 2. การให้เกียรติพระเจ้า 3. ความรัก การเสียสละ เรามาขยายความด้วยกันพี่น้อง และพี่น้องอ่านในพระคัมภีร์นี่คือ3สิ่งหลักๆที่อยู่ในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ นี่คือ3สิ่งหลักที่อยู่ในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงสอนสาวกให้ดำเนินชีวิตแบบนั้นและถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ในชีวิตคนที่พระเจ้าโปรดปรานนะพี่น้อง3สิ่งนี้สำคัญมากชีวิตแห่งการเชื่อฟังสำคัญยังไงพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจนใน1ซามูเอลบทที่15ข้อ22 23การเชื่อฟังเนี่ยนะดีกว่าเครื่องบูชาการกบฏเปรียบเสมือนการถือฤกษ์ถือยามการดื้อดึงเปรียบเสมือนการไหว้รูปเคารพการกบฏคือการปฏิเสธพระเจ้าการไม่เชื่อฟังพระเจ้าการดื้อดึงคือทำไมพระเจ้าบอกแล้วไม่ฟัง พระเจ้าบอกแล้วไม่อยากทำพระเจ้าเตือนสติแล้วไม่เอาพี่น้องต้องเข้าใจนะพี่น้อง การฟังเสียงของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าพระเจ้าพูดเพราะว่าพระเจ้าต้องการนำพี่น้องมาถึงชีวิต ดังนั้นพระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนพระองค์ทรงให้กฎบัญญัติที่สร้างชีวิตดังนั้นชีวิตของเราต้องมีชีวิตแห่งการเชื่อฟัง คำว่าเชื่อฟังเนี่ยมีนัยยะที่สำคัญเชื่อ บวกฟัง เท่ากับ ทำตามดังนั้นชีวิตที่เชื่อฟังคือชีวิตที่ลงมือทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกด้วยความเชื่อดังนั้นเมื่อพี่น้องเชื่อพระเจ้า พี่น้องเชื่ออย่างเดียวไม่ได้ พี่น้องต้องฟังเสียงของพระเจ้า ในพระธรรมลูกาบอกกับเราพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ46พระองค์บอกกับเราอย่างชัดเจนบุคคลใดที่ตามเรามา ฟังเสียงเราและลงมือทำบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่สร้างบ้านไว้บนศิลาแต่ใครก็ตามที่เดินตามเรามาแล้วไม่ฟังไม่ลงมือทำ ไม่ปฏิบัติเปรียบเสมือนสร้างบ้านบนหาดทรายเมื่อพายุและลมพัดมาบ้านที่สร้างบนหาดทรายก็พังพินาศชีวิตเราทั้งหลายเราอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนตามพระเจ้า ตามพระเจ้าอย่างเดียวไม่ได้ ตามพระเจ้าอย่างเดียวไม่ได้ตามแล้วต้องฟังเสียงของพระเจ้า ฟังแล้วต้องลงมือทำเขาจึงเรียกว่าชีวิตแห่งการเชื่อฟัง เป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยที่พระเจ้าต้องการพระองค์ไม่ต้องการให้คุณเป็นคริสเตียนที่ตามพระองค์แต่ไม่ฟังพระองค์ไม่ได้ ตามแล้วต้องฟัง หลายคนเนี่ยทนฟังพระเจ้าตำหนิติเตียนชีวิตไม่ได้การที่พระเจ้าจะสร้างชีวิตสาวกการที่พระองค์จะสร้างชีวิตคนคนหนึ่งพระองค์มีคำสอนนอกจากสอนแล้วพระองค์มีเตือนสติมีตักเตือน มีตำหนิชีวิตของสาวก เราต้องยอมรับคำตำหนิพระวจนะของพระเจ้าเปรียบเสมือนดาบสองคมที่ทิ่มแทงทะลุจิตใจ หลายคนเป็นคริสเตียนที่รับฟังคำตำหนิของพระเจ้าไม่ได้ไม่อยากให้พระเจ้าเตือนไม่อยากให้พระเจ้าตำหนิเขารับไม่ได้เขาอยากให้พระเจ้าบอกว่าเรารักเจ้ารับพระคุณอย่างเดียวพอไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ต้องมาเตือนสติลูกบอกแค่รักลูกอย่างเดียวพอลูกอยากได้รับความรักไอการเตือนเนี่ยไม่เอาพระเจ้าการตีสอนไม่เอาพระเจ้าคุณถูกมารหลอกพระเยซูบอกอย่างชัดเจนบุคคลใดตามเรามาฟังเสียงเราฟังแล้วลงมือทำชีวิตจึงจะถูกสร้างบนศิลา การปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า พี่น้องครับต้องลงมือทำใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงพระเยซูถึงสร้างสาวก3 ปี ดังนั้นชีวิตของท่านการเชื่อฟังพิสูจน์โดยการใช้เวลาเชื่อแล้วไม่พอฟังเสียงของพระเจ้าฟังแล้วจะมีการเชื่อฟังได้ไงเอาสิ่งที่เชื่อเอาสิ่งที่ฟังมาลงมือทำเขาจึงเรียกว่าชีวิตแห่งการเชื่อฟัง นั่นคือจุดสำคัญจุดแรกก้าวแรกหลายคนนะรับใช้พระเจ้าแต่ไม่เคยเชื่อฟัง พระเจ้าไม่รับครับเครื่องบูชาแบบนั้นไปร้องเพลงไปถวายทรัพย์พระเจ้าบอกให้เลิกเหล้าไม่เลิกพระเจ้าบอกให้เลิกดูหนังโป๊ไม่เลิกพระเจ้าบอกให้เลิกพูดไม่ดีไม่เลิกพระเจ้าบอกให้เลิกขี้เกียจมารับใช้พระเจ้าไม่เอาอยากทำไมให้พระเจ้ารักเราอย่างเดียว ชีวิตแบบนั้น พระเจ้าโปรดปรานไม่ได้ ดังนั้น 1ชีวิตแห่งการเชื่อฟัง ตามฟังลงมือทำทำอย่างสุดกำลังความสามารถอันไหนที่ทำไม่ได้ขอพระวิญญาณนำเราสร้างเราเปลี่ยนชีวิตจากความมืดให้เป็นความสว่างอาเมน นั่นคือชีวิตที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของท่านชีวิตแห่งการเชื่อฟังนั่นคือก้าวแรก ไม่ต้องไปถวายเครื่องบูชาอะไรที่มันพิสดารครับ เชื่อฟังพระเจ้าทิ้งความบาปเปลี่ยนแปลงชีวิตเดินตามพระองค์ฟังและลงมือทำ ใช้เวลาครับสู้นะ2ชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยก้าวที่2คือชีวิตแห่งการถวายเกียรติเมื่อพี่น้องเริ่มต้นเชื่อฟังพระเจ้า อย่าเชื่อฟังแล้วก็ดูถูกดูหมิ่นพระเจ้า ต้องเชื่อฟังแล้วให้เกียรติพระเจ้าในพระธรรมมาลาคีนี่บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะพี่น้องไปอ่านพระคำพระองค์ทรงบอกเลยนะถ้าเราเอาเครื่องบูชาที่ไม่ดีมาอ้อนวอนต่อพระองค์พระองค์พอพระทัยไหมพระองค์ไม่พอพระทัยพระคัมภีร์บอกเอามาถวายขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าไม่รับเอามาเป็นเครื่องบูชาอ้อนวอนขอความเมตตาต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่เอา ดังนั้นชีวิตที่พระเจ้าต้องการนอกจากการเชื่อฟังถวายอ่ะก็อยากถวายแต่เชื่อฟังด้วยการให้เกียรติโดยการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับพระเจ้า หลายคนเนี่ยเวลาถวายก็จริงอ่ะก็เชื่อฟังนะถวายแต่ถวายด้วยท่าทีไม่ให้เกียรติพระเจ้าทำงานก็ทำแบบขอไปทีรับใช้พระเจ้าก็รับใช้แบบขอไปที ไม่ให้เกียรติพระเจ้า พระเจ้าไม่พอพระทัย พี่น้อง การที่พระเจ้าจะได้เกียรติจากชีวิตของเราเราให้สิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่ดีที่สุดเหนือสิ่งที่ดีที่สุดในการให้เกียรติแก่พระเจ้าคืออะไร คือการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่12ข้อ26บอกกับเราเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าได้รับเกียรติ ยอห์นบทที่15ข้อ8ข้อที่17ข้อ4ชีวิตที่เกิดผลมากชีวิตที่ทำสำเร็จ รับใช้พระเจ้าแล้วเกิดผลรักษางานของพระเจ้าดูแลโบสถ์ดูแลพระวิหารดูแลการนมัสการดูแลการประกาศของพระเจ้าสนับสนุนด้านการเงินออกไปประกาศใช้ชีวิตของเรานอกจากทำแล้วปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเยซูบอกอย่างชัดเจนข้าพเจ้าได้ถวายเกียรติแด่พระบิดาเพราะว่าได้ทำสิ่งที่พระบิดามอบให้ทำนั้นสำเร็จทุกประการ ชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นนักเชื่อฟังที่ดีแต่คุณไม่ใช่นักถวายเกียรติที่ดี คุณทำในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณทำสำเร็จหรือยังหลายคนนะพระเจ้าให้ทำงานเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่รับใช้ไม่ปฏิบัติขอแค่ นิดๆหน่อยๆก็พอ พี่น้องครับชีวิตที่พระเจ้าโปรดปรานชีวิตแบบพระเยซู รับใช้พระเจ้า ชีวิตที่รับใช้พระองค์และทำไมครับรักษางานของพระองค์ดูแลงานของพระองค์ให้เกิดผลมั่นคงเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุด หลายคนคิดว่าพระเจ้าได้รับเกียรติแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะหลายคนบอกเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ดีแล้วไม่ต้องไปรับใช้พระเจ้าหรอกเอาตัวเองก่อนคุณคิดแค่นั้นถูกครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งคือเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเอาสิ่งที่ตัวเองมีเอาตัวที่ดีขึ้นเจริญขึ้นสะอาดมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเอาเงินเอาทองเอาความรู้เอาความสามารถเอาเวลามาปฏิบัติรับใช้พระเจ้า การรับใช้พระเจ้า มีเกียรติและพระองค์ ชอบครับ ดังนั้นเมื่อบีบอกเอาน้ำแก้วหนึ่งให้ผู้รับใช้พระเจ้า คนนั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้เอามาสนับสนุนคนของพระเจ้างานของพระเจ้ายังมีพระพรเอเมน ดังนั้นต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติชีวิตที่ถวายเกียรติคือชีวิตที่รับใช้พระเจ้าชีวิตที่เกิดผลชีวิตที่เปลี่ยนแปลงรักษางานของพระเจ้าให้เกิดผล นั่นคือชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยที่พระเจ้าต้องการจากท่าน ประการที่3ประการสุดท้าย คือชีวิตที่มีความรักเสียสละ ความรักสูงสุดคือการเสียสละพี่น้องรู้ไหมครับพระเยซูมาเนี่ยทำให้กฎบัญญัติสำเร็จทุกประการ ไม่ผิดผิวสะอาดบริสุทธิ์และพระองค์มาเพื่อกู้คืนเกียรติให้แก่พระเจ้าเป็นตัวอย่างแก่มนุษย์ ที่ให้เรารู้ว่าเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้ายังไง รับใช้ปฏิบัติ ยกย่องพระนามของพระเจ้าผ่านชีวิตผ่านการปฏิบัติพระเยซูทำ และประการสุดท้ายชีวิตที่รักพระเจ้าบางคนให้เกียรติพระเจ้านะคืออ้าวเรามีเกียรติเราแบ่งเกียรติให้พระเจ้าแต่เมื่อมาถึงเวลาที่เขาต้องสำแดงความรักคืออะไรการเสียสละ การที่เราถวายการเชื่อฟังเราอาจจะแบ่งบางส่วนให้กับพระเจ้าใช้บางอย่างให้กับพระเจ้าแต่เมื่อคุณรักพระเจ้าคุณจะไม่แบ่งบางอย่างให้ครับคุณจะให้ทั้งหมดที่คุณมีกับพระเจ้า คุณจะยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่องานของพระเจ้าคุณจะยอมเสียสละพระพรส่วนตัวที่คุณจะให้มากกว่า10 ลดคุณจะให้กับพระเจ้าเพราะคุณรักพระเจ้า รู้ไหมครับ พระเจ้ารักเราขนาดไหนยอมสละเกียรติของพระองค์ ลงมาบนโลกที่สกปรกด้วยความบาป ลงมาอยู่ท่ามกลางผีวิญญาณชั่ว ลงมาอยู่คนบาปพระองค์แตะคนโรคเรื้อนพระองค์แตะคนตาบอดพระองค์แตะหญิงโสเภณี พระองค์เสียสละ สภาพของพระองค์ลงมาปรากฏในกายหยาบของมนุษย์ จากที่ที่สะอาดลงมาในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป พระองค์เสียสละ และพระองค์เป็นแบบอย่างให้แก่เราทั้งหลาย พี่น้องดูไม้กางเขนพระองค์เสียสละเพราะรักเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกพระองค์ลงมานะครับเสียสละ เสียสละ พระองค์ไม่ได้มาลงมาแบบดีดนิ้วเปี้ยงเราเป็นความนั้นความรอดหายพระองค์ลงมาอยู่ในความบาป อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปอยู่ท่ามกลางคนบาปพระองค์เสียสละ แม้พระองค์มีสิทธิ์ที่จะไม่ทำแต่พระองค์เลือกที่จะทำ แล้วพระคัมภีร์บอกยอห์นบทที่10ข้อ11 13พระคัมภีร์บอกกับเราชีวิตของเราที่เสียสละ พี่น้องเลี้ยงลูกแกะของพระเจ้า ยอมลำบากเพื่องานของพระเจ้าบางอย่าง พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณทุกข์พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณลำบากครับ พระเจ้าอยากให้คุณมีความสุขแต่เมื่อเราเติบโตกับพระเจ้าจากชีวิตการเชื่อฟังได้พระพรจากชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้พระเจ้าพระเจ้ายกชูเราต้องมีชีวิตที่มีความรักยอมเสียสละ แม้พระองค์ไม่ได้บอกแม้พระองค์ไม่ได้ขอแต่เราอยากจะให้เพราะเรารักพระเจ้า ดังนั้นเรารักพระเจ้าได้ยังไง ดูแลคนงานของพระเจ้าดูแลงานของพระเจ้าแม้พระองค์ไม่ได้บอกเราเต็มใจที่จะทำเราถวายมากกว่า10ลดเรานมัสการพระเจ้ามากกว่า1วันเราช่วยคนมากกว่ากฎบัญญัติที่ห้ามไว้เราก็ช่วยมากขึ้นมากขึ้น นั่นคือความรักที่เรายอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่องานของพระเจ้าพระคัมภีร์บอก พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี คนรับจ้างเมื่อมีปัญหาเขาทิ้งแกะไว้ แต่ผู้เลี้ยงเจ้าของแกะ ยอมเสียสละเพื่อลูกแกะ พี่น้องครับเมื่อคุณมีปัญหาถ้าคุณรักพระเจ้า คุณจะยอมเสียสละชีวิตยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อรักษาลูกแกะ งานของพระเจ้า ลูกแกะของพระเจ้า อะไรที่เป็นของพระเจ้าคุณจะยอมเสียสละเพราะคุณรักพระเจ้า คนที่ให้เกียรติอาจจะไม่ยอมเสียสละก็ได้ อาจจะหนีไปให้เกียรตินะแต่ไม่ไหวอะเลิกละไม่เอาแล้วงานรับใช้พระเจ้า นะแต่บางคนที่รักพระเจ้าเขายอมลำบากและพระคัมภีร์บอก เมื่อเรา ทำสิ่งเหล่านี้ พระบิดา ทรงรักเรา เห็นไหมครับเมื่อเรารักพระองค์ พระองค์รักเราเมื่อเราให้เกียรติพระองค์พระองค์ให้เกียรติเราเมื่อเราเชื่อฟังมีพระพรแห่งการเชื่อฟังดังนั้นชีวิตของคริสเตียนต้องเติบโต ผมอยากจะฝากพี่น้องไว้ในวันนี้3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของท่านเรียนรู้และเติบโตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ